เริ่มจากการไอก่อนเลยกัน โอเค ตอนนี้ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ พบอยู่กับผมครับ เคชิน Genshin นะครับ Impact นะครับ ก็เล่นไม่ได้สักพักนั่นแหละ ก็น่าจะมีคนเล่นเยอะแล้วมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมว่ามันสนุกดีอ่ะ มันเป็นเกม Open World เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า คือเมื่อกี้ผมเพิ่งออกมาเว้ย แล้วผมมีธุระผมก็เลยไปทำธุระก่อน ก็เลยต้อง เอ่อ รีใหม่ มันเกมไม่ใช่เกมไม่ใช่เน็ตนะครับ นี่เกมใช้เน็ตนะครับ ไม่บอกเขาก็รู้กันเนาะ โอเค คือตอนนี้ผมกำลังไล่ทำเนื้อเรื่องอยู่เพื่อให้เลเวลเราขึ้นนะครับ โอ้โห เริ่มใหม่หมดเลยเหรอ อันนี้รองรับภาษา โอ้ย แล้วเจอกัน
This is bad. Such a hassle. Oh, thank the thousand winds. Your arrival must be the grace of the gods.
อ่า โอ้ ขอบคุณ สายลมนำ สายลมนำอะไร นำพาเหรอ อ๋อ สายลมนับพันจริงๆ คืออะไรนับพันวะ ต้องสายลมนำพาสิ สายลมนับพันจริงๆที่พานายมา Monster B ชื่อผม ชื่อผม ช่างเป็นของขวัญจากพระเจ้าจริงๆ
If I may ask, envoy sent by the Anemo god to save this mere mortal, could you spare a moment?
ท่านแห่ง สายลมได้ส่งเทวทูตลงมาเพื่อช่วยพวกเราแท้ๆ ตอนนี้นายพอจะว่างไหม จะว่างไหม
Ew, cut it out.
โห จริงเหรอ หืม จะพูดว่าไม่ว่างก็ไม่เชิง
Marvelous.
งั้นก็เยี่ยมเลย
I cannot let my peers hear about this. I cannot seek help from anyone else but you.
จริงๆ มีเรื่องที่อัศวินคนอื่นไม่รู้ เอ้ย คนอื่นรู้ไม่ได้ จำเป็นต้องให้นายช่วย
Please,
เพราะงั้น
let us move to somewhere more fit for such conversations.
อยากจะขอคุยกับนายสักหน่อย
Let's talk in the courtyard just outside headquarters.
ยังไง เราไปคุยกันที่อื่นเถอะ
Come with me.
ตามฉันมา
What's with the sneakiness?
ทำไมต้องลับๆล่อๆด้วยนะ ชนกูเลย โอเค ตามก็ตาม คือเกมนี้มันมันมีตัวฟรีแจกอยู่ตามเนื้อเรื่อง แต่ว่ามันก็มีกาชาเปิดเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ผมเปิดไปละ ได้ตัวละครมาสองตัวแต่ไม่ติดห้าดาวเลย ไม่ได้ห้าดาว เซ็ง แต่ผมไม่เลยผมไม่รีเกมใหม่เด้อ ไม่สร้างเซฟใหม่ด้วย เพราะว่ามันขัดอะ มันขัดการเล่นของผมอะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นไปทั้งอย่างนี้แหละ มันเป็นเกม Open World นะ แบบเป็น Open World บนมือถือเลยแบบ อืม Open World นายคือโอเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนวะ อ๋อ แล้วเกมนี้มันไม่ใช่ไปบินโชว์ฮึบ อ่า คือปกติเดี๋ยวผมไม่อ่านเนื้อเรื่องนะ เพราะว่า
This place will do.
ไม่มีใครดู โอเค ที่นี่แหละ
Tell us what it's about already.
พอเอาอ่านวิดีโอแล้วผมต้องพูดซะหน่อย บอกมาได้แล้วมันคือเรื่องอะไรกัน แน่
How should I begin? Oh, right.
ฉันจะเริ่มยังไงดีนะ
Let me tell you a secret first.
จริง จริงสิ บอกความลับอย่างหนึ่งก่อนดีกว่า
It's a secret of my past, and I confide in you
มันคือความลับส่วนตัวเกี่ยว กับการเกี่ยวกับอดีตของฉัน
to keep it.
อย่าบอกใครเด็ดขาดเลยนะ อืม
Don't worry,
ผมก็ไม่เก่ง ภาษาไทยนะ
my lips are sealed.
<laughs> วางใจเลย ฉันปิดเงียบแน่นอน
As a matter of fact, my grandfather was a pirate.
ความจริงแล้ว คุณตาของฉันเป็นโจรสลัดนะ
Oh.
อ่า
Wait, why do you sound so blithe?
อ้าว ทำไมถึงดู
Do you think I'm making it up?
ไม่แปลกใจเลย อย่า อย่าบอกนะว่าไม่เชื่อที่ฉัน ไม่เชื่อ ไม่เชื่อกันอะโอ้ยห่วย
Look at my eye patch.
ดูสิ
I inherited it from my grandfather, and this is solid proof that we are related by blood.
ดูสิที่ปิดตาของฉันคือ มรดกตกทอดจากคุณตาเชียวนะ นี่คือหลักฐานของสายเลือดยังไงล่ะ ที่ปิดตานี่ อ่า มีช้อยให้เลือกนะครับ ที่ปิดตานี่สืบทอดกันทางสายเลือดด้วยเหรอเนี่ย เหลือเชื่อเลย อันนี้กวนตีนนะ <laughs> อันนี้กวนตีน
My, how could you not know such common knowledge?
มาสเตอร์บี นายอย่านายยังขาดความรู้สึก นายยังขาดความรู้ทั่วๆไปนะ เออมัน คือ คือมันใช่เหรอวะ
This is no different from children inheriting their hairstyles from their parents.
<laughs> นี่มันก็คือ นี่ นี่ก็เหมือนเด็กเกิดมาแล้วสืบทอด สีผมจากแม่ เหตุผลเดียวกันนี่แหละ อ่า มันไม่ใช่อ่ะถ้าปิดตานะ
Yesterday, I was glancing through the notes my grandfather left and stumbled upon Records that spoke of a treasure.
วันก่อน ฉันนั่งอ่านบันทึกที่คุณตาทิ้งไว้ บังเอิญไปเจอข้อมูลของขุมทรัพย์ที่คุณตาทิ้งไว้นั่นสิ
Treasure?
ขุมทรัพย์
According to his notes, the
จากบันทึกดูเหมือนว่าจะ ดูเหมือนว่าขุมทรัพย์จะถูกฝังไว้ที่โบสถ์โบราณสถานอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก ที่หายไป
Treasure.
ขุมทรัพย์
But the location of the ruins is currently
แต่ว่าขุมทรัพย์ที่โบราณสถานนี้
searching for clues.
จริงๆอยู่ที่ไหน นั้นยังไม่มีเบาะแสเลย
Treasure!
ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์อะไรนักหนาวะ
Kaeya, what kind of treasure is it? Gold? Or better yet,
ใคร ตกลง ขุมทรัพย์ เป็นขุมทรัพย์ยังไงกันแน่ ทองคำเหรอ หรือว่าเป็นเพชรพลอยอื้ออยากรู้อะ
Treasures that consist of nothing. My grandfather's treasure?
แต่สมบัติของคุณตา เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะแต่สมบัติของคุณตาฉันน่ะ คือดาบยังไงล่ะ ดาบอะดาบอะซอสอะซอสอะรู้จักไหม
A magic sword that grants the wielder
ได้ยินว่าเพียงแค่ถืออยู่ จะได้รับพลังที่ไม่ไม่มีใครเทียบได้
Oh,
ว้าว ว้าว ว้าว
The sword was dropped from Celestia into the sea.
ดาบเล่มนั้น
It was
เทพสวรรค์
salvaged by my grandfather's crew
อ่าอะไรสักอย่างอะได้ทำได้ทำมันหล่นลงมา หล่นไปที่ท้องทะเล แล้วก็ถูกกู้คืนโดยลูกเรือของคุณตาแบบบังเอิญสุดๆ
The moment he gripped the sword,
ขณะที่
thunder
เขาถือดาบอยู่
howled,
เกิดสายฟ้าผ่า ฟ้าผ่าฟ้าร้อง
winds.
เกิดคลื่นขนาดใหญ่ และทะเลที่เคยแจ่มใส ก็เกิดพายุขึ้น
With the might of the magic
โดยดาบแห่งเทพ
my grandfather
คุณตาก็เลยเอาชนะพวก
silver-haired
ไฮดรา
wicked abyss dragon.
แบทชีอะไรเนี่ย แบทชีผมน้ำเงิน มังกรหูอะไรมังกร เหวลึกเหรอเออ มังกรเหวลึก
But the
แต่ว่าพลังของมันนั้นมา
enticed many more greedy pirates.
มากจนเกินไป มีแต่จะนำโจรสลัดโลภมากเข้าไป เอ้ยโลภมากเข้ามาหา
To avoid meaningless My grandfather
เพื่อจะหลีกเลี่ยงปัญหาพวกนั้นคุณตาจึงได้นำดาบไปซ่อนไว้ ไฮดรา อ่ะมีสองครับมีสอง choice มีสอง choice ไฮดรา แบทชีผมน้ำเงิน พวกมันมีจริงด้วยเหรอ เออถาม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 
The world we live in is fascinating.
โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้เพราะงั้น
Full of unknown and inexplicable wonders.
ถึงได้น่าสนใจไงเล่า <laughs>
Holy moly!
โอ้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยเนี่ย กูก็เงียบ
A gang of treasure hoarders has been very active lately, and many ruins have had their relics stolen by them.
เร็วๆ นี้ โจรล่าสมบัติออกมา ป้วนเปี้ยนโบราณสถานหลายแห่ง ต่างก็โดนขโมยสมบัติไป โอ้เดี๋ยวอ่านมาอ่านมา เร็วๆนี้มีโจรล่าสมบัติออกมาป้วนเปี้ยน โบสถ์ โบราณสถานหลายแห่งต่างก็โดนขโมยสมบัติไปโอ้โห
I'm afraid that they will soon discover the Arcadian ruins,
ฉันเป็นห่วงบ้า โบราณสถาน
and the magic sword will be lost.
อะไรลอดๆนี่แหละ โบราณสถาน อ่าอ่านเองนะ <laughs> ก็อาจจะโดนไปด้วย ดาบเล่มนั้นก็คง
We won't let it fall into the wrong hands. We must get the sword before them.
ยอมไม่ได้เด็ด ขาดโดยเฉพาะ เมื่อตกไปอยู่ในมือของคนไม่ดี งั้นสู้ให้พวกเรา
You just rest assured that we are here to help.
สรุป วางแผนเถอะ ฉันกับมาสเตอร์บีช่วยกันจะช่วยนายเอกจะช่วยเอง โอเค
Wow.
ว้าว
Great.
งั้น ก็เยอะงั้นก็เยอะไปเลย
Please keep it a secret.
ช่วย เก็บเป็นความลับ
I'll wait for your good news.
ด้วยนะ ฉันจะรอฟังข่าวดี โอ้โห
Hey, so what you think?
นี่คิดว่า
Isn't it exciting?
ไง
We're talking about a super duper powerful sword.
มาสเตอร์ บี น่าตื่น น่าตื่นเต้นดีนะ น่าตื่นเต้นดีจังเลยเนอะ นั่นอาจจะเป็นดาบเทพที่สุดยอดไปเลยก็ได้ มีสอง choice ครับ มันจะเป็นเรื่องจริงเหรอ อืม หรือว่า มันเป็นเรื่องจริงๆเหรอ มันเป็นเรื่องจริงๆเหรอ อ่า เอาไปปั่นๆหน่อยก็ได้
Well, let's go to the Adventurers Guild and see if we can find out more.
เอ อ ถ้าลงไปที่ กิลด์นักผจญภัยใกล้ๆ นี่เพื่อหาข้อมูลกันไหม อ่า ครับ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 
The adventurers should know more about the ruins, right?
เรื่องโบราณสถาน เรื่องโบราณสถาน พวกนักผจญภัยน่าจะพอ รู้จักบ้างนะ เอ่อ ครับผม ครับผม โอเค อ่า เกมนี้ก็มีเรื่อง อ่า อะไรประมาณเนี้ยอยู่ นะครับ ตอนเนี้ยคือ ระบบเกมมันก็คือการเปลี่ยนตัวละครได้แบบ ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้ผมก็เป็นพวกตัวจาก ที่มันแจกมานะ ปึ๊บ โอ้โอ้ไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำ คือตอนนี้ก็ ทำ quest นะครับ ก็เราทำ quest แต่ว่าตอนเนี้ยผมขอ Open World หน่อยอุตส่าห์อัดวิดีโอละ ไปยังไงวะ อึ๊บ เอ้ยจมน้ำจมน้ำเปียก คือมันมีท่าหลายท่าอยู่นะครับเกมนี้ ตอนนี้เข้าฝั่งก่อน คือปกติเมื่อกี้เนี่ยผมจะบินบินเข้าฝั่งแต่ว่าเออ ฟื้นก่อนฟื้นฟื้น เฮ้ย ไม่นะ ผมจะจมน้ำตาย เอื้อเอื้อ เออ จมน้ำตาย เออ อนาถเหลือเกิน คือแบบผมลงมาสูงมากไงแล้ว คือแบบ ยังไงมันก็มีโอกาสเสี่ยงว่าผมจะจมน้ำอ่ะสูงมาก เอออีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเออ ผม fast ดีกว่าผม fast travel เลยเกมนี้ fast travel ได้แต่ต้องเปิดเสาก่อนนะ คือมัน มีกลิ่นอายของเกม Open World แบบมหาศาลมากเลยนะขอ fast travel นิดนึง แม่ง ไปข้างนอกดีกว่าโอเค fast travel แม่ง คือขอ Open World ให้เห็นหน่อยมันในนี้มันมีแบบ Open World ที่แบบ ไม่ได้อะไรแบบเวอร์หวามากนะแต่ว่าผมก็ชอบนะเพราะมันคือ Open World Open World ตอนนี้ผมก็ คือล่าสุดผมไปเปิดเสามาเว้ย เดี๋ยวนะ ไปเปิดเสาแล้วเจอบอสตีบอสตายไปตัวหนึ่งเป็นบอสลม อ่า โอ้ คือไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรผมอยากรู้ ลานบอสเหรอ ถ้าเป็นลานบอสนี่ก็ ไปดูหน่อยไหม คือคือต้องขอตบบอสสักตัวหนึ่งอะอ่ะ สักตัวต้องสักตัว คือสักตัว สักตัวหนึ่ง ทางไหน ทางนี้ มันเป็นลานเลยอะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะใช่ลานบอสหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าไอ้ครั้งที่แล้วที่ผมไปเนี่ยเจอ อ๋อ ประตูนั่น ประตูนี้ เป็นประตู อ่า ประตูดันเจียน นะ เป็นประตูดันเจียน อ่า แรงผจญภัยผมยังไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็ยังเล่นบ่ได้เนอะ โอเค นั่นนะ อัศวินเดินตามทาง โอเค คือผมจำได้ที่ที่หนึ่งที่ที่หนึ่งว่ามันมีที่ที่ผมไปเปิดไว้อยู่ มันเกมนี้มันจะมีปิดประทุยเสียงหลงปริศนาตามที่ต่างๆด้วยนะ เออ อันนี้ผมอันนั้นทำไปแล้ว นี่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 วิธีสู้มอน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อันนี้ผมจะตีแรงหน่อยเนาะ เพราะว่าเวลผมยี่สิบอะ แล้วก็ไอเทมการอัพเวลนี่เดี๋ยวผมจะไปทำทีหลัง คือตอนนี้จะเก็บก่อน อึ๊บ เฮ้ย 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 อะไรอะ นี่นี่นี่ ไอตัวที่มันดำดินเงี้ยมันจะให้ของดี เพราะฉะนั้นก็ต้องยิงมันขึ้นมา และเกมนี้ครับ ติดไฟได้ด้วยนะพื้นน่ะ ไม่ใช่แบบเห็นไหมไฟไหม้ แต่มันไม่ลาม อ่า สมจริงขนาดไหน นี่มือถือนะเนี่ย นี่เกมมือถือนะครับ ย้ำไว้ก่อน ซึ่งถ้าคุณจะเล่นก็ต้องสเปคแรงๆหน่อยอะมีอาร์ติฟง อาร์ติแฟกต์อะไร หืม แบบ นี่มันเกมมือถือแล้วเนี่ย อันนี้ผมคิดว่ามันจะไปเปิดตรงไหนอะ ผมไม่แน่ใจว่ามันไปเปิดตรงไหนเหมือนกันนะ อ๋อ กล่องสมบัติ ผมทำค้างไว้อันหนึ่ง อุ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีดาบ ขอบคุณครับ มีอาร์ติแฟกต์ มีดาบ สวย สวย ดาบเลเวลสามว่ะ อ๋อ อาร์ติแฟกต์ ตอนนี้ต้องหาหาที่เปิด area ก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวค่อย fast travel ไปใกล้ๆเมืองแล้วก็เข้าเมืองไปเลย อืม ต้องเปิด map แล้วเนี่ย คือผมต้องเปิด map อะผมต้องเดินไปอีกอะตอนนี้อยู่ไหน เอออยู่ไกลอยู่ เปิด map ดีกว่า เปิด map ครับ เปิด map วู้ฮู้คือได้ตีมอนแล้วอะเฮ้ย ปีนต้นไม้ทำไมแล้ว ว้าว เออ นี่นี่ถล่มแคมป์ถล่มแคมป์ ตีแคมป์ตีแคมป์ กล่อง spawn เปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ แต่นี่นี่นี่ คือในเนี้ย ในเกมนี้ก็จะมีไอ้พวกเนี้ยที่มันเป็นแคมป์อยู่ แต่ว่าบางทีก็จะไม่แคมป์ใหญ่ เป็นแคมป์เล็กๆ ไม่ใช่แคมป์ใหญ่นะครับ อ่ะ ผมก็จะถล่มแคมป์ปิดคลิป เพราะว่าคลิปมันจะยาว อันนี้เป็นคลิปเล่นเฉยๆ อืม ฮึบ ป้าบ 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 มาเน้นเวท น่า ไม่หมด อ่า ยิงธนูเหรอ เฮ้ย ยิงธนูเหรอ ยิงถังระเบิด ยิงถังระเบิด เอ้ย ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเลย โอ้ อ๋อ จะเอากว่าหนู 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 อืม ขาฉีก เรียบร้อย ดันแคมป์เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็จะมีของดอก ปกติเนี่ย แคมป์นี้มันน่าจะมีหีบนะ แต่ว่าผมน่าจะมากระซวกไปเก็บหีบไปแล้วแหละ อะไรวะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างให้เก็บ อ๋อ กองกอง เฮ้ย มีกล่องตั้งแต่เมื่อไหร่วะ หรือว่าผมเดินผ่านไปไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ ไม่ได้มองอะ มีกล่องด้วย โอเค มีกล่อง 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 โอ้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 ยิงให้ตายก่อน ยิงให้ตายก่อน โจโจ้ ปั๊บ มัน มันเป็นลม มันเป็นลมตัวนี้ อ่า ตัวนี้ลมเหรอ ลมแพ้อะไรอ่ะ โอ้ ลมแพ้สายฟ้า แตก เรียบร้อย คือตอนแรกผมไม่รู้ไงว่า ตรงนี้มันมีกล่อง คือมันเป็น Open World นะครับ จะให้มองเห็นแบบ ทั่วทุกสารทิศเลย มันก็บ่ใจดอก โอเค ห้าห้า ตอนนี้ต้องดันเปิด เปิดแมป คือผมมันเคยเจอบอสไปตัวนึงแล้ว บอสดอกไม้ เป็นบอสที่เหมือนดอกไม้อะ มันเป็นบอสที่อยู่ประจำ area เหมือนดอกไม้ แล้วมันโหด อื้อ มีของอีกแล้ว คนชอบฟาร์มอย่างเรานี่ก็ต้อง ต้องเอาอยู่แล้วครับ เวิร์กเจ็ดเลยอะ ปั๊บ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 ไอ้ โอ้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  เรียบร้อย แหมมีของก็ต้องเก็บ ป้าบ อืมแหม่ตัวเด้ง <laughs> ตัวเด้ง ปึ๊บ อ่า ตรวจสอบ มีให้ตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบ แหม มันเป็นริมชายหาดที่แบบว่า ต้องใช้ตัวน้ำหรือเปล่า คือผมไม่รู้นะว่าตัว ตัวนั้นมันจะมี skill อะไรบ้าง เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวดูถ้างั้น โอ้ ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวน้ำแล้วมันจะวิ่งเร็วหรือเปล่า เออ อะไรแบบนั้นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจไง ผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนเป็นตัวน้ำแล้วเนี่ย เออ มันจะ ทำได้หรือเปล่า แป๊บนึงนะ สติ๊กเป็นตัวน้ำก่อน เดี๋ยว ไม่ใช่ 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 ตั้งค่าเป็นตัวน้ำ คือ คือจะดูก็ดูนะ ผมก็ไม่ได้ว่าหรอก อ่า ไม่มีน้ำเนี่ย มีแต่ลม นี่ เอ้ย นี่ก็น้ำนี่หว่า เออ โอ้ ผมได้นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ตังค์ไม่พอด้วย โอ้ โอ้ เปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงปึ๊บ เมื่อกี้ I am sorry เปลี่ยนตัวเธอลงมาปึ๊บ
We can do this!
ฮะ
It's nearly time for afternoon.
เหมือนกัน ถึงจะเป็นตัวน้ำแต่ก็เหมือนกันครับ โอ้โอ้โดนน้ำแข็ง โอ้ ดอกไม้นี่มันต้องมีวิธีเอาแน่เลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันเอายังไง ไปก่อน ไปก่อน มีซอกเขา เอาเข้าไม่ได้วะ ไม่เข้าไม่ได้อ่ะ หนูเข้าไม่ได้ ทำไมไม่ให้หนูเข้าอ่ะ โอ้ หนูเสียใจ เสียใจอ่ะ หนูเสียใจอ่ะ ไม่ให้หนูเข้าชอกเขาอ่ะ เขาแกล้งหนู โถ่เอ้ย กังวลมีดอกไม้ไฟอีก เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เธอมีดอกไม้ไฟกับตัวไฟอยู่ข้างบน เอา เอา ทำไม ทำไม ทำไมจม ทำไมจม เอาไปสิ อุ้ย แม่งระเบิดอัดกูอีก เดี๋ยว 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 ไม่ได้ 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 ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไอ้มีกล่องแน่เลย ฟันได้ต้องมีกล่อง ฟันได้ต้องมีกล่องนั่นไง ฮ่า ฉันคิดว่ามีมีฟิต มีอาร์ติแฟกต์ด้วยเหรอ คือแต่มันขึ้นไม่ได้พี่ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีเปิดแมปก่อน เดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ดูเลย แบบเรียลไทม์ว่าผมไปยังไงมายังไงบ้าง ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป แหมได้เนื้อ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่กูต้องเอาเนื้อไปทำกับข้าวอ่ะ โทษที โอเค ประมาณนี้แหละก็อัพคลิป เดี๋ยวอันจะลงคลิปยาก โอ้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 ไหนๆก็มาแล้วว่ะ สักหน่อย สักหน่อย สักหน่อยวะ โอ้โอ้โอ้ สักหน่อย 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 โอ้เดินผ่านแล้ว ไหนๆก็เดินผ่านแล้ว จ้วงจ้วงเลยนี่ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนเนอะ อ่า โอเค สำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะไปทำเนื้อเรื่อง quest กันนะครับผม โดยที่จะไม่แปลเนื้อเรื่องแบบตอนนี้นะคือผมแปลกลางมากเลย อยากรู้เองอยาก นั่นเองก็ไปโหลดมาเล่นกันครับผมนะ ไปละ บายบายนะครับผม บายบาย วู้ฮู้ บายบาย